Sweet Flower ถึงจะมีน้ำตาลมากไม่ดีต่อร่างกาย แต่หากว่าได้มองมันจะทำให้จิตใจสงบลงได้ เพราะอย่างนั้นฉันจะไม่ให้แกมาย่ำยีสวนดอกไม้นี่หรอกนะ ดอกบัวเหมัน ได้โปรด ได้โปรดอย่าแตะของข้านะคะ นอนใกล้ มาเตอร์ไม่ได้นะ เมื่อตะกี้เผลอหลับไปอีกแล้วเหรอ เมื่อสักครู่เป็นความฝันสินะคะ บอลน้ำแข็งจงล่วงหล่น